ล่าสุดไม่คิดว่าซันวงศธรจะเผยความรู้สึกที่มีต่อเด็กๆหรือว่าต่อลูกๆของคุณแพรวพราวแสงทองไว้แบบนี้พี่น้องคะล่าสุดหลายๆคนทราบกันดีเนาะว่าวันนี้นะคะคุณแพรวพราวแสงทองรวมไปถึงน้องซันว่าที่สามีในอนาคตนะคะจูงมือกันไปออกรายการแล้วก็เปิดใจคุยทุกเรื่องราวนะคะในชีวิตและไม่เชื่อว่าน้องซันเนี่ยจะเคยคิดแบบเนี้ยกับน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวอ่ะน้องคิดแบบไหนเพราะอะไรถึงคิดแบบนี้เดี๋ยวเรามาฟังบทสัมภาษณ์กันค่ะ
ถึงยังไปต่อครับ
จริงๆแล้วแอบตกใจครับเพราะว่า
ครับ
safe zone ของที่ซันอยู่ของซันก็ไม่ได้มีดราม่าขนาดนี้พี่
ครับ
ไม่ว่าจะละครร้องเพลงเราไม่ค่อยได้เจอแรงขนาดนี้
อืม
อืม
แต่พอเรามาตรงนี้ปุ๊บ
อืม
ต้องบอกว่าการตลาดแตกต่างกันแต่ละพื้นที่
อืม
อ๋อใช่
อืม
แต่ละอาชีพการงาน
ใช่
เราเลยมองว่า เฮ้ยมันอะไรอะมาเยอะจังอะ
อือฮึ
อืม
แค่เรื่องแค่นี้เองเหรอ
เออเออ
แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่บางอย่างมันจบลงไปแล้ว
อืม
แต่เราก็เข้าใจได้เขาก็คือคนที่มีชื่อเสียงในวงหมอลำหรือว่าโซเชียลต้องบอกว่าโซเชียลผมไม่ค่อยได้เก่งเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเราก็เลยมองว่าแล้วตอนแรกแอบตกใจสุดๆเราก็เลยลองสลับคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเลือกตรงนั้นนั่นคือหมายความว่าเราเลือกโซเชียลนะแต่ถ้าเราเลือกเขาจริงๆแล้วชีวิตเราปฏิบัติได้ในทุกๆวันเหมือนคนธรรมดา
อ่าฮะ
อืม
เราก็แค่ไม่ต้องดู
อ่า
ถ้ามันก้าวร้าวหรือว่าเยอะไป
อืม
ผมคิดว่ากฎหมายของเราเองก็
อืม
มี
อ่าฮะ
เราก็ให้ดำเนินตามกฎหมายไปดี
อืม
ครับ
กว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปแลกกับตรงนั้นเลย
อืม
เราไม่รับกระเช้านะ
ไม่รับกระเช้า
ครับผม
เรารับเงินสดเท่านั้น
ครับ
ถ้าใครจะมาเม้นไม่ดี
ครับแต่เราก็เลือกปฏิบัติที่ขายของทำงานเราดีกว่าเพราะทุก
เออ ครับ
เออ
คนผมว่า ก็ต้องพอเขาด่าเราอะเดี๋ยวเขาต้องไปกินข้าวแล้วพรุ่งนี้เขาก็นอนแล้วแต่เราต้องมาทุกข์หรอ
อ่า
อืมอืม
มันไม่จำเป็นนะครับเราก็กินอิ่มนอนหลับเหมือนกัน
อืม
อายุเท่าไหร่นะเนี่ย
เออ
ผม23ปีครับ
เออเขาเก่งนะ
23 เดี๋ยวดูความคิดดิ
เออ
โหความคิดแบบดีมากเลยนะ
เออข้ามดราม่าไปเลยลูกเนาะข้ามดราม่า
เออ
ถ้าเราผมว่าเราจมอยู่ตรงนั้นชีวิตก็ต้องจมตรงนั้นมันมีทุกอาชีพแหละครับ
ไป
ครับ
อืม
ในยุคนี้ด้วยโซเชียลค่อนข้างที่แรงกว่ายุค
ใช่ใช่ต้องยอมรับเนาะอันเนี้ยคือเอาจริงๆนะโซเชียลก็ส่วนหนึ่งเนาะที่เขาอาจจะแบบมีการว่ามีการมองไม่ดีเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะคนรอบข้างเราเองอ่ะก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยนะที่รักกันใช่ไหม
ก่อนๆที่ผ่านมาใช่ครับ ครับ
ใช่แฟนคลับซันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่ม
ก็มีบ้างนะ
อืม
ลิเกกลุ่มนักร้องกลุ่มละครเนี่ยของเขา
ครับ
เขาบางคนก็อาจจะมองว่าเนี่ยที่จริงซันก็มีโอกาสไปเจอผู้หญิงสวยๆเยอะแยะ
คือเขาจะมองว่าแบบอ่ะเจ้านี่ยังเด็กอยู่เราอาจจะโตกว่าอืม
ใช่ ก็เราลูกสองแล้วอะไรเงี้ยทำไมซัน
ครับ
อืม
ต้องมาเลือกที่จะคบกับเราอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืมอืม
บางคนก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยแพรก็เห็นใจเขานะแพรก็บอกว่าอุ้ยซันแพรไม่ได้บังคับนะอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วพี่ซันว่าไงครับ
ก็ในมุมของเขา
อืม
เขาก็บอกว่า คือคนที่จะรักอ่ะคนที่จะรักซันอ่ะถึงซันอยู่จุดไหนซันจะคบกับใครเขาก็ต้องเปิดใจสิก็คงจะรักซันเหมือนเดิมแหละ
ครับ
ถ้าคนเขารักด้วยความจริงใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมมองว่าไม่วันนี้หรือพรุ่งนี้หรือว่าอนาคตสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีครอบครัวครับ
ครับ
คนที่รักเราหรือว่า support เราเขาต้องเข้าใจในความมนุษย์คนหนึ่งครับ
ครับ
อืม
มันก็ต้องมีความรัก แต่แค่ว่าจะวัยไหนในช่วงไหนใช่ครับ
อืม
อืมอืม
อืมอ่ะนอกจากคนรอบตัวแล้วนะครับทางฝั่งของคุณแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
ทราบมาว่าน้องๆในคณะก็พอรู้ว่าอ่ะมีการจีบกันเอ้ยมันเริ่มจะมีความรักเกิดขึ้นนะลูกน้องเขาก็ไม่กล้าเตือนเรา
อ่า เขาไม่กล้าแต่ที่จริงเขาเป็นห่วงค่ะ
ครับ อ่ะเขาเป็นห่วง
เขาเป็นห่วงเพราะดีกรีเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะดื้อ
อ่า
เพราะฉะนั้นหลังๆตอนแรกๆอ่ะเขายังไม่พูดแต่พอหลังๆเขาเริ่มเห็นว่าซันอ่ะเขาจริงจัง
ครับ
เออ
อ่า
ลูกน้องก็เลยมาสารภาพว่า
หนูเป็นห่วงนะ
เป็นห่วง
อ่าลูกน้องว่า
งาโกหลง
เออ
ยังไง
หลงเสน่ห์
ที่จริงก็ไม่ได้คิดว่าใช่คิดว่าเราจะไปหลงเสน่ห์พระเอกลิเกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม พระเอกลิเก เออ
ครับ
เขาก็ไม่กล้าพูดแต่พอหลังๆเขาเห็น
อืม
อ่ะซันเข้ามาแบบจริงจังนะเขาจริงใจนะอะไรเงี้ยลูกน้องก็เลยมาสารภาพบอกว่าเอาตรงๆนะตอนแรกก็แอบกังวลและเป็นห่วง
อืมอืม
อืม
บอสอ่ะคือเห็นดราม่าเยอะด้วยแล้วก็เจออะไรมาเยอะเขาก็อยากให้เรามีความสุข
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่พอมาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโล่งใจแล้ว
ค่ะ
โล่งใจแล้วที่เห็นแบบซันแบบจริงจังกล้า
เออ
อือฮึ
ขอแต่งงานขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เออแต่จริงๆอีกด่านหนึ่งที่สำคัญมากเลยเนาะ
อืม ครับ
ก็คือเราเป็นคุณแม่ลูกสองถูกไหม
ใช่ค่ะ
ผ่านด่านลูกยังไงก่อน เราไปคุยกับลูกเขายังไงโอ้
ซันใช่ไหมครับ
ตอนแรกทะเลาะเลยค่ะ
น่ะ
อืม
ทะเลาะเลยเพราะเขาคิดว่าเราเป็นคนในโซเชียลที่แบบ มีดราม่า
อืม
อืม
ก็จะโยงเรื่องลูกโน่นนี่นั่นเขาไม่เล่นกับเด็กเลย
อ้าวออกมาถึงตอนแรกไม่
ใช่
เขาไม่เล่นกับเด็กเลย
กล้าเล่นกับเด็กใช่
ใช่
แล้วเราก็เลยมองว่า
ไหม
เฮ้ยเธอ ไม่เอ็นดูลูกฉันเหรอ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย เธอไม่รักเด็กเหรออย่างเงี้ยแพรก็คือทะเลาะกับเขาว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือ
ไม่ได้
no อ่ะ
ใช่
อืม
คือในส่วนของซันคือซันมองว่าจริงๆแล้วเราก็อาจจะมีความเกร็งๆบ้างครับช่วงแรกแล้วเขาเองก็มีเรื่องราวอดีตมาด้วยจริงๆ
ครับ
ครับ
ไม่ได้สนกับการที่ว่า เฮ้ยถ้าหลุดไปคนจะดราม่าเพราะไม่ทำก็ดราม่าทำก็ดราม่าอยู่แล้ว
อืมอืม
เราก็เลยมองว่าเราค่อนข้างที่เกรงใจ
ครับ
เรากลัวว่ามันจะไปยุ่งกับ safe zone กับทางป้าเขาด้วยทางอะไรเขาด้วย
อืม
จนมันมีจุดไคลแม็กซ์ตรงที่เราก็มาเอาคำพูดเขามาคิด
อืม
เฮ้ยเขามีลูกอะถ้าเราคิดจะชอบเขารักเขาจริงจังเขานั่นก็คือลูกเขา
อืม
ก็เหมือนตัวเขาด้วย
ครับ
เด็กเขาไม่รับรู้อะไรหรอก
อ่าฮะ
เราก็เลยเริ่มแบบเล่นเพราะว่าซันชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้วก็มีหลานที่บ้าน
ครับ
อืม
ก็เริ่มเล่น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 มาด้วยจนสุดท้ายก็เล่นด้วยกัน เราก็เลยมองว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยสุดท้ายแล้วเราก็หลงในตัวความเป็นน่ารักของเขา
เออ เด็ก
อ่าฮะ
ผมว่าเขามีความน่ารักในตัวมาก
ครับ
ยิ่งเขาไปเล่นกับเรานะ แบบเรารู้สึกว่า เราได้จับเด็กได้อะไรด้วยความที่ว่าเราชอบเด็กเป็นทุนอยู่แล้ว
อืม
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 ทำไมน่ารักจังเลยบางทีเห็นเขาหลับอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแบบเออมันแบบ
เอ็นดู
เอ็นดูนะ
ใช่
ครับ
แล้วเขาจะรู้เรื่องอะไรไหมเนาะแบบแม่เจออะไรบ้างอย่างเงี้ย
เออ
เราก็จะแอบคิดอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราเป็นแม่เนาะแพรวๆเนาะเราเป็นแม่เราก็ต้องแบบเอาจริงรักลูกฉันจริงหรือเปล่ามันก็ต้องมีแม่ก็ทดสอบอยู่เนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่มีค่ะ คือตอนแรกที่บอกว่าทะเลาะกันใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเข้าหาเด็ก
อืม
ครับ
เราก็เลยคิดว่านี่ทำเอาใจฉันหรือเปล่าเนี่ยเอาใจฉันหรือเปล่า
เออ <chuckles> อืม
นี่ก็เลยต้องมีการลองใจทั้ง step หนึ่งสองสาม
ครับ
อ่ะ อ่ะอย่างเช่นเราจะถามกันทุกวันว่าอ่ะพรุ่งนี้เธอไปไหนอ่ะแพลไปไหน
อืม
พรุ่งนี้ตื่นต้องตื่นเช้าหน่อยจะไปส่งลูกที่โรงเรียน
อืม
ครับ
ก็เลยแบบไปด้วยกันไหมล่ะไปด้วยกันไหมล่ะแต่เช้านะต้องออกจากบ้าน6:30เลยนะอะไรเงี้ย
อืม
อา
ต้องตื่นสักตี 5อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยบอกอ่ะโอเค เราก็เลยคิดว่าเขาคงไม่มาหรอกเพราะเรานอนดึกกันไงเขาคงตื่นไม่ไหว
ค่ะ
อา
แต่พอถึงเวลาที่จะไปส่งลูกเขาโผล่มา
อืม
อ๋อ
อ่า
อ่าเขาไปทัน
ครับ
อืม
และพอเรานัดเวลาที่จะไปส่งลูกเนี่ย
อืม
เขาก็พาเราเอ้ยไปรับ
ค่ะ
ครับ
ไปส่งตอนเช้าแล้วไปรับตอนเย็นอีก
อะฮะ
เขาก็มาตามเวลาที่เราจะไปรับลูก
อืมอืม
ครับ
พอหลังจากนั้นเสร็จก็คือก็เคยลองใจแบบพาไปเล่นเครื่องเล่นแบบฮาร์เบอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
แพลก็จะดูว่าเขาจะ enjoy กับเด็กไหม
อืม
เป็นไงครับ
พาเล่น
อา
แล้วเด็กมันชอบ
อ
คือืน้องคนโตอ่ะเขาจะติดมาก
ม ค่ะ
ครับ
ติดเนี่ย แม่พี่ซันไปไหนอ่ะพี่ซันมาหรือยัง
อืม
อะไรอย่าง
เออ
อืมอืม
เงี้ย ใช่ใช่และหลังๆจากนั้นที่พาเด็กไปเล่นครั้งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ต่อมาเด็กไม่ได้ชวนแล้วคนนี้ชวน
อ่า
ๆครับชวนเด็กไปเล่น
ชวนเด็ก
<laughs> เริ่ม
เองแล้ว
ไปเล่นใช่
หนุก
อะฮะ
เริ่มหนุกละ
คนนี้เริ่มสนุกแล้วเนี่ย
แม่ไม่ต้องไปด้วยก็ได้
เออ
เอาตรงๆมันมีความแบบคลายเครียดอ่ะมันเหมือน
<laughs> เออจริง
อืม
เป็นอีกมุมหนึ่งทำให้เราย้อนกลับไปว่าเอ้ยมันก็สนุกเหมือนกันนี่แล้วเราได้เห็นเด็กเขาขำเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ต้องคิดอะไร อืม
เราก็สร้าง energy ที่แบบ ความเป็นแบบเล่นใหญ่ไปให้มันโอ้ยให้เขาสนุกอ่ะสร้างให้มันดูสนุกดูอะไรไปอย่างเงี้ยครับให้
อืม
เออ
มีเรื่องราวอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมีแบบแอบถ่ายคลิปด้วยนะเหมือนแอบไปเข้าห้องน้ำแล้วทิ้งเด็กไว้กับเขา
ครับ
ค่ะ
เวลาที่เล่นอยู่บ้านกันเนี่ยเขามาเล่นที่บ้าน
อืม
ก็แอบไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็จะแอบย่องเข้ามา
อืม
ว่าเขาเล่นกับเด็ก
เล่นจริงไหมเล่นไหน
เลเวลไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ซันจะเป็นคนที่ไม่จับโทรศัพท์เลย
อ๋อเวลาเล่นกับเด็กใช่ไหม
ไม่จับใช่ค่ะไม่จับโทรศัพท์เลยถ้าเล่นกับ
อา
อืม
เด็กเขาจะเล่นคือเล่นเลย
เยี่ยมเลย
อืมอืม
ครับ
คือไม่สนใจคืออาจจะเอาใจใส่ในมุมของเด็กเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
เราก็แอบเอาโทรศัพท์มาถ่ายมุมน่ารักน่ารักลงในบ้านกลุ่มบ้านอะไรเงี้ย
อะฮะ
อืม
ค่ะ
เออโอ้น่ารักมากเลยนะครับ
น่ารักเนาะเออน่ารัก
ถาม
มันก็เลยทำให้แพลวได้เปิดใจกับเขามากขึ้น
ครับโอเคทีนี้ถามในมุมของคุณแพรวพราวนิดหนึ่งแล้วกันว่าก่อนที่จะตัดสินใจคบกันเนี่ยแน่นอนว่าเรามีลูกสองคนก็คือน้องโตเกียวกับน้องนาริตะใช่
ใช่ ค่ะ นาริตะค่ะ
อืม
ไหมครับแล้วเราบอกลูกยังไงว่าโอเคเราจะคบซันเป็นแฟน
อ๋อลองคุยเล่นๆดู
เออๆยังไงครับ
บอกว่านาริตะนาริตะ อ่า พี่ซันอ่ะเป็นเพื่อนแม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้สิอย่างเงี้ยแล้วพี่ซันอ่ะเป็นแฟนแม่ได้ไหม
อืม อือฮึ
แล้วนางก็เขินยิ้มได้ไหมแบบ
<laughs> ก็โตแล้วเนาะอืม
ได้ค่ะ
อ๋
อะไรเงี้ย
อ๋อน่า
อ
ได้ค่ะ
รัก
แล้วเขาก็ชอบอยู่แล้วด้วยนะชอบ
อะฮะ
ใช่ใช่เขาจะชอบถามแต่ว่าเราจะรู้เลเวลของลูกว่า
เล่นกับพี่ซันอยู่แล้ว
ยังจะไม่ถามเลยแต่จะให้เขาแบบซึมซับก่อน
ครับ อะฮะ
อืมค่อย
คนนี้ก็จะแบบ เล่นกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะถามพี่ซันไปไหนเงี้ย
ๆอืม
อืม
เหมือนบางทีจะแบบจะอาบน้ำไม่ยอมอาบ
ค่ะ
ครับ
แต่พี่เลี้ยงจะบอกว่าพี่ซันจะมาแล้วนะ
อารีบ
อา
ต้องแต่ง
เลย
ๆรีบอาบน้ำเลย
ตัวแล้วนะอุ้ยรีบเลยใช่
อาเอางี้